Review Inside ในตอนนี้ครับ วันนี้ วันนี้ด้วยนะครับ เราจะมาพูดถึงแอปอีกตัวหนึ่งครับ เราเคยนำเสนอไปแล้วก็คือ Bamboo Paper นะครับ ใช้ได้ทั้งของ iOS แล้วก็ Android ใช่ไหมครับ แต่ว่าครั้งนี้ครับ ในตอนนี้ครับ เราจะนำเสนอในส่วนของ Android นะครับ เป็น application ตัวใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่งจะเปิดตัวได้ไม่นานนี้นะครับ ผมเห็นถึงประสิทธิภาพและความสามารถของมันแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจอย่างมากครับ เป็น application ที่สามารถรีดความสามารถของ Stylus ในมือถือของคุณนั้นออกมาได้อย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียว นี่คือ application ที่ชื่อว่า Papyrus ครับหน้าต่างของ application ที่ชื่อว่า Papyrus นะครับ เป็นหน้าต่างง่ายสบายๆนะครับ ออกแบบมาไม่ได้ไม่ได้ยากเย็นอะไรนักนะครับ แล้วก็จะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็คงจะไม่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวขอดูแนวนอนก่อนนะครับ ไม่ต่างกันนะฮะ application นี้ครับได้รับความนิยมในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น application ที่อยู่ในหน้าหลักหน้าแรกของ Google Play Store นะครับ ค่อนข้างจะเป็นที่ recommend ทีเดียวครับ application อ่า Papyrus ครับ เป็น application ที่โหลดฟรี บอกก่อนนะฮะว่ามันโหลดฟรี แต่ว่าฟีเจอร์ข้างในนั้นไม่ได้ฟรีตามนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันว่าฟีเจอร์ไหนบ้างที่มันไม่ฟรีนะครับ พูดถึงโปรแกรมอ่า application Papyrus ก่อนนะครับ ความเจ๋งของมันครับ มันสามารถที่จะ โอ้โทษครับ มันสามารถที่จะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ปกติแล้วแอปทั่วไปเนี่ย เวลาเราใช้ stylus เขียนนะครับ มันจะไม่สามารถที่จะกำหนด pressure หรือน้ำหนักแรงกดมือลงไปเหมือนเราใช้เมาส์ปากกาในคอมนะครับ ไม่สามารถทำได้ แต่ว่าแอปนี้ครับ เป็นแอปแรกในตระกูล Android อ่าในตระกูล Android ครับ ที่สามารถทำสิ่งนี้ได้ครับ และมันจะเห็นผลชัดมากๆครับกับ Samsung Galaxy Note Series นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Note หนึ่ง Note สอง Note แปดจุดศูนย์ Note สิบจุดหนึ่ง อันนี้น่าจะเห็นชัดเจนเพราะว่า Stylus มันหัวมันชัดเจนมากครับ ส่วนถ้าจะใช้ Stylus ในจำพวก แบบนี้นะครับ เป็น stylus เสริมหรือว่าเป็นยี่ห้ออื่นอย่างพวก เอช ที ซี Flyer นะครับ ที่เขาจะให้เป็น เอช ที ซี Scribe Pen นะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยลองนะครับ แต่ว่าแอป Papyrus ครับ จริงๆเขาเรียก Papyrus นะ เพราะมันมาจากชื่อชื่อกระดาษที่ชื่อว่า Papyrus นะครับ ผมขออนุญาตเรียก Papyrus นะกันนะครับ ผมติดปากไปแล้วแอป Papyrus นะครับ Papyrus ก็ได้ Papyrus ครับ เป็นแอปที่สามารถเรียนรู้ได้เองครับ ที่จะอบอกได้ว่ามือถือหรือ device ของคุณเนี่ย สามารถรองรับ stylus แบบไหนได้บ้าง อย่างของผมเนี่ย เอช ที ซี เนี่ย มันจะขึ้นมาเลยครับ ตอนลง install เสร็จนะครับ เขาจะบอกว่าจะให้เราทำการเปิดระบบ เอช ที ซี Scribe อ่ะ Scribe B Pen หรือเปล่า หมายความว่าถ้าเกิดมีเมาส์ปากกาเฉพาะสามารถเปิดตรงนี้ได้ จะสาจะสามารถที่จะทำให้รองรับแรงกดหรือ pressure ของมันได้ดีขึ้นนะครับ หรือถ้าเป็น Samsung Galaxy ก็จะเป็น S Pen อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งผมไม่มีมือถือที่เป็นตระกูลนั้นเลยนะครับ ก็ขออภัยนะที่นี้ด้วย มันไม่สามารถจริงๆครับ เรามาดูหน้าต่างของ application นี้กันครับ ผมจะพยายามพูดให้ช้าลงนะครับ ผมสัญญากับท่านผู้ชมแล้ว หน้าต่างของมันครับ อ่า ขออนุญาตใช้ตรงนี้แทน มันจะมีสาม สามส่วนด้วยกันครับ ส่วนแรกเหมือนเดิมนะ toolbar ครับ ด้านข้างครับเป็นแถบแล้วก็โลโก้ต่างๆ ตามตาม choice นะครับ เอ่อ R จะพูดอะไรเนี่ย มาดูกันนะครับ Papyrus ครับ สามารถที่จะใช้ที่จะที่ที่ใช้นะครับ ก็จะมี New Notebook กับ New Note ก็คือสามารถที่จะสร้างเป็นแผ่นกระดาษก็ได้ หนึ่งใบ หรือจะทำเป็นสมุดก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณสร้างเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับ มันก็จะมาปรากฏอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ หรือถ้าเกิดคุณสร้างโน้ตนะครับ แล้วคุณหาโน้ตไม่เจอคุณสามารถกดที่ All Note ก็ได้ มันก็จะค้นให้คุณนะครับ ว่าคุณได้ทำการจดบันทึกอะไรไปบ้างแล้วนะครับ มาดูที่ All Note กันครับ หน้าต่างของ All Note ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นกระดาษเหมือนกระดาษเลย เหมือนกระดาษทั่วไปเลยนะฮะ ตีเส้นเป็นปกติสามารถตั้งชื่อได้นะครับ สามารถเพิ่มจำนวนหน้าได้เป็นปกติเหมือนกับที่เราใช้ Bamboo Paper หรือจะใช้ Evernote นะครับ ตามปกติ แต่ที่มันไม่ปกติครับ คุณมาดูที่ปุ่มข้างล่างนะครับ มันจะมีปุ่ม Undo Redo Pens and Option แล้วก็ Color นะครับ มาดูที่ Pen กันครับ Pen นะครับ ถ้าจะสังเกตนะครับ สาม ช่องแรกจะเป็นสีทึบ สอง ช่องหลังจะเป็นสีจางนะครับ สีจางตรงนี้นะครับ จะต้องเป็นฟีเจอร์เสริมนะครับ ต้องเสียตังค์นั่นเองนะครับ ประมาณ สองดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์หรือประมาณ เก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้แล้วแต่ตามเรทเงินค่าเงินปัจจุบันนะครับ ในส่วนนี้ครับ มันก็จะมีสังเกตไหมครับ ข้างล่างจะมีคำว่า pressure อยู่ นั่นแหละครับ มันจึงเป็นสิ่งที่เรียกว่าแตกต่าง ถ้าคุณมีปากกา stylus ที่อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะครับ ว่ามันรองรับเนี่ย แอปนี้เป็นแอปอะไรที่ประเสริฐมากครับ เป็นแอปที่เจ๋งมากๆครับ เจ๋งจริงๆฮะ สามารถที่จะกำหนดขนาดไซส์ได้นะครับ เลื่อนได้สูงสุด ห้ามิลลิเมตรนะครับ ห้า มิลเลยนะ ห้า มิลเลยนะ ถมดำกันเพลินเลยนะฮะ เป็นต้นนะครับ เวลาเขียนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ อันนี้นิ้วนะ นิ้ว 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 นิ้วนะ นิ้ว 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 เหมือนเดิมครับ จะซูมเข้าซูมออกก็ตามอัตววิสัยนะฮะ อันนี้เป็นนิ้วครับ มันไม่มี pressure อยู่แล้วนะฮะ ยากนิดนึงนะฮะ จะซูมเข้าซูมออกก็ตามปกตินะฮะ มันเป็นธรรมดาฮะ มาดูส่วนต่อมาครับ นี่คือ color สีนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็น application ทั่วไปเนี่ย ก็จะเป็นสีเป็น เป็นอย่างเงี้ยนะฮะ เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นโมเสก ผมขออนุญาตเรียกมันเป็นโมเสกนะฮะ ก็เป็นสีปกติไม่มีอะไร แต่ Papyrus ครับ คุณสามารถที่จะหุยสี saturation สี luminescence อะไรได้หมดเลยฮะ perfect มากๆครับ แอปนี้ผมตกใจมากตอนผมโหลดมาครั้งแรกแบบ เฮ้ย ไม่ได้เปิดไซนะ แต่แบบ มันเจ๋งจริงฮะ คุณสามารถที่จะ โอ้ เพลินนะครับ สองร้อยห้าสิบห้า สีนี่แบบ เพลินนะฮะ คุณสามารถที่จะกำหนดสีได้เหมือนกับที่คุณจะใช้ใน Photoshop หรือใช้ในไซหลักการเดียวกันเลยฮะ คุณหุยสีตามปกติได้เลยนะครับ พอคุณบันทึกเสร็จแล้วคุณรู้สึกชอบนะครับ คุณก็กดเซฟไป ตามตรงนี้นะฮะ ถ้าคุณกดปุ่มสามไอ้ปุ่มสามจุดข้างบนเนี่ยนะฮะ คุณสามารถที่จะกดเซฟเพิ่มภาพแชร์รูปนี้ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือไป setting ข้างในนะครับ หรือสามารถที่จะเปิดระบบเปิดปิดซูมได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่คุณต้องการที่จะ fix หน้าไม่อยากจะซูมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในกรณีที่คุณจะ add image ก็เหมือนกับเราใช้ Bamboo Paper แต่ข้อเสียของมันครับ ไม่สามารถหมุนรูปได้นะครับ ได้แค่ขยายเข้าขยายออกเท่านั้น ผมผมไม่ต้องอธิบายเพิ่มนะครับ โอเค หลักการเดียวกันครับ ถ้าเปิดเป็น new note เป็น new notebook เขาก็จะให้คุณตั้งชื่อโน้ตบุ๊กเล่มนั้นนะครับ จากนั้นแล้วพอเข้าไปข้างในนะครับ อ่า ขออนุญาตอันนี้นะครับ ผมตั้งไว้แล้ว เข้ามาข้างในครับ ก็จะมีกระดาษให้ใช่ไหมฮะ มันก็จะมีกระดาษอยู่แล้ว อันนี้คือผมทำไว้แล้ว แต่ถ้าในกรณีที่คุณอยากจะทำเพิ่มนะครับ คุณก็สามารถกดปุ่มด้านบนนะครับ ขีดเขียน พอออกมาปุ๊บ มันก็จะอยู่ในสมุดโน้ตของคุณเรียบร้อยแล้วครับ แถมนะครับ มันยังจดบันทึกเวลาที่ก่อสร้างก่อร่างสร้างตัว แล้วก็ modify ครั้งล่าสุดได้ด้วยนะครับ ส่วนดาวนี่คือ Starred ก็เหมือนกับ Favorite นะครับ เอ่อ หน้าไหนสำคัญ หน้าไหนที่คุณชอบเป็นพิเศษ คุณก็ Starred เอาไว้ แค่นั้นเองครับ สำหรับ Papyrus ครับ เวลา Setting ข้างในนะครับ คุณกลับมาที่หน้า Home ก่อนนะฮะ แล้วก็เลือก Setting ครับ ปุ่มนี้นะฮะ คุณจะพบว่ามี สามสี่ ส่วนด้วยกันนะครับ เราจะพูดถึงส่วน สอง ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ Cloud Service เนี่ย จะเป็นการผูกบัญชีผูก Papyrus เข้ากับ Dropbox ซึ่งเสียเงินนะครับ เราจะไปพูดส่วนเราจะไปพูดส่วนนั้นนะครับ Note Editor ครับ คุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับ ในกรณีที่คุณ เอ่อ คุณไม่มีปากกาเฉพาะด้านนะครับ สมมุติว่าคุณทำ stylus หายนะครับ สมมติ stylus ประจำเครื่องเนี่ยหาย คุณสามารถเข้ามาปิดระบบข้างในได้นะครับ โดยการเห็นคำว่า Active Pen ใช่ไหมฮะ Active Pen นะครับ เป็น เอ่อ ตัวควบคุม Pressure นั่นเองครับ ถ้าคุณเกิดเปิด Active Pen ไปแล้ว แล้วคุณไม่ได้ใช้ปากกาเฉพาะที่ที่ระบบมันมันมันตรวจสอบนะครับ มันจะไม่ขึ้นเส้นให้คุณนะครับ จนกว่าที่คุณจะเอา stylus มาขีดเขียนเขียนมันนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีหรือคุณใช้มือถือรุ่นอื่นที่ไม่ใช่เอ่อ Galaxy Note หรือ Flyer ก็ปิดไปก่อนก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดปิดแล้วปุ๊บ ทุกอย่างก็จะรันไปตามระบบของมันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ปรับแต่งตามสะดวกตามแก่เหตุแก่ควรนะครับ เรื่องของ Note Editor Note Feature ครับก็เรื่องขนาดไซส์เป็นปกตินะครับ คุณจะตั้งเป็น Portrait หรือจะเป็นกระดาษเปล่าๆนะครับ หรือจะอย่างไรก็ได้เห็นไหมฮะ Infinity ก็คือกระดาษความกว้างความยาวไม่สิ้นสุด ขนาดจะเป็น เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า บี สี่ บี ห้า ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่คุณนะครับ คุณสามารถที่จะกำหนดได้ด้วยนะครับ ว่าอยากให้มันมีเส้นไหม หรือมันไม่มี หรือเป็นกระดาษเปล่าๆ ได้หมดนะฮะ ถ้าเกิดคุณไม่มีเส้นปุ๊บ application นี้จะเป็น application ในการวาดรูปที่เจ๋งมากเหมือนกันนะฮะ อีกหนึ่ง application ที่น่าจับตามองครับ ไว้สุดฤทธิ์สุดเดชนะฮะ ไม่ ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะอะไร <laughs> ผมว่า Procreate ใน iPad น่าจะมีคู่แข่งเป็น Papyrus ครับ และนี่ก็คือ application ที่ชื่อว่า Papyrus หรือ Papyrus นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store by Google นะครับ ฟรีสำหรับตัวแอป แล้วก็ฟีเจอร์เสริมนะครับ ก็เข้าไปข้างในนะครับ ก็จะมีเสียตังค์ตามตามสถานภาพนะครับ หกสิบ บาท เก้าสิบ บาท เปิด Cloud Service ก็จะเสียตังค์เพิ่มเป็นต้นนะครับ และนี่คือ Review Insight กับ Papyrus ครับ